สาวลาวเพิ่งรู้จากที่อยู่มาประเทศไทย ยี่สิบ กว่าปี คำว่าอ๋อของคนไทยเนี่ยเป็นคำบูลลี่สำหรับคนลาว แต่คำว่าดัดอ่าพูดดัดจริตเนี่ยที่สาวลาวคนนี้พูดเนี่ยที่แบบเอ้ยมึงไม่เข้าใจหรออะไรประมาณเนี้ยคือไม่ได้บูลลี่พี่น้องค่ะ แค่ไปซื้อนะคะปากกาเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ย Oppo Apple เนี่ยนะคะพี่น้องหรือว่าอะไรของนางเนี่ย ซึ่งบอกเลยว่าแพรวาไม่รู้ภาษาอังกฤษหรอกแต่ฟังแล้วว่ามันเป็นคำที่ไม่ใช่บูลลี่นะสำหรับคนไทยและถ้าไปถามแบบนั้นร้อยทั้งร้อยคนก็แทบจะไม่รู้แต่มาอวดสรรพคุณของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเรียนอ่ะอินเตอร์ตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งโตแต่การพูดสำเนียงกิริยามารยาทช่างเหมือนคนเรียนปหนึ่งนะคะพี่น้องเอาไก่แหลกออกไก่ยั่งบอไดนะคะ เอาจริงๆในการที่สื่อสาร นี่เนาะเป็นว่าการศึกษาไม่ได้บ่งบอกถึงอ่ามารยาทหรือว่าความรู้อันแท้จริงพี่น้องค่ะ เรียนให้รู้ดูให้จำทำให้จริงนี่มันไม่ใช้ได้กับทุกคนเลยนะคะพี่น้องค่ะก่อนที่จะไปฟังสาวลาวคนนี้นะทุกคนแพรว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยนะคะ หรือว่า พี พี เอฟ ซี ทางต่างประเทศนะคะ แล้วก็สบายดีเด้อ พี พี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะบ่ว่าจะเป็นทางใดก็แล้วแต่นะทุกคนแพรว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะมื้อนี้สิขอมาเว้านะคะคำว่าอ๋อสำหรับคนลาวเนี่ยที่ใหญ่จนป่านนี้นะทุกคนบอกว่าเป็นคำบูลลี่ขอโทษนะ ในฐานะที่เป็นคนลาวแพรวานี่ใช้วันหนึ่งนี่ไม่รู้กี่คำคำว่าอ๋อนี่ไม่รู้กี่ครั้ง เวลาที่เจ้านายถามอะไร เราไม่รู้อ๋ออ๋อคำว่าอ๋อเนี่ยสำหรับคนลาวคิดว่าบูลลี่เออต้องเออบอเออมันแมนบอมันแมนบอแบบนั้นเหรอ มันก็ไม่ได้แตกต่างกับภาษาลาวหรอกเออ แต่เออนี่มันจะรุนแรงทุกคน เราต้องใช้คำว่าอ๋ออ๋อนี่คือแบบคือเรางงไงเราไม่รู้ โอ้โห แล้วใช้คำว่าอ้ายอ้ายไทย เป็นคำพูดที่เหยียดแล้วยังมีการมาพูดอีก บอกว่าไม่ดราม่า no ดราม่า no ดราม่าบ้านเธอสิ เธอพูดให้เขาสักขนาดนั้นจะไม่ให้ดราม่าได้ยังไงล่ะ ใช้คำว่าอ้ายทั้งที่รู้อยู่แล้วคำว่าอ้ายอ้ายไทยวะสัตว์อ้ายไทยคือเป็นคำอะไรล่ะ นะคะ พี่น้องคะซึ่งรู้อยู่แล้วภาษาไทยมันเป็นยังไง เขาไม่ได้ตั้งใจเขาบอกว่าเขาไม่ได้เหยียด แต่ตั้งใจพูดเหยียด คนไทยชัดๆ ทั้งที่เขาขายเขาพูดคำว่าอะไรนะครับ อะไรนะครับ เขาถามแบบนี้พี่น้องค่ะ แทนที่จะถามใหม่เว้าไทยใส่เขาติ เจ้าของข้ามมาซื้อของอยู่ประเทศเขา ดัดจริตเว้าภาษาอังกฤษใส่ โอ้ย ประเทศไทยเด้อ เขาบ่ได้อนุรักษ์ภาษาอังกฤษ เขาอนุรักษ์ภาษาไทย เออ พี่น้องคะ เขาไปลาวแท้ๆ เขายังเว้าลาวใส่เจ้า บางคำเขาบ่เข้าใจ เขาก็ยังใส่คำว่าโดย ยังใส่คำว่า โอ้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  แม่นบ่ครับ โอ้ เขาก็ยังบ่ลืมนะคะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ บ่ได้บูลลี่เลย คนลาวเนี่ย มักบูลลี่ภาษาไทย ทั้งที่คนไทยนี่บ่เคยบูลลี่ภาษาลาวเลยนะคะ พี่น้องค่ะ มันเป็นอีหยังกันแน่นะคะ เป็นหยังคนลาวเนี่ย ที่มาคนที่มีการศึกษาสูงนะ หรือแม้กระทั่งที่แบบว่าตัวเองมีสถานะที่ดีเนี่ยนี่ คือมักเหยียดหยามและดูถูกคนไทยนะ มันบ่แตกต่างกับอีหยังที่ดูถูกคนลาวเลยใด เป็นหยังคือบ่แตกต่างกัน เพราะว่าคนลาวส่วนหลายนี่พี่น้องค่ะ ที่คนหาเช้ากินค่ำนี่ล้วนแล้วแต่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยเบิด ก็บ่แตกต่างกับดูถูกคนลาวนำกันนะ เอาจริงๆเลย ดูถูกคนลาวชัดๆเลยแหละ เนาะ แทนที่จะเห็นอกเห็นใจนะ ทุกคนจะเข้าใจว่าเออ คนลาวเนี่ย คนที่เขาแบบตกทุกข์ได้ยากหรือว่าสถานะที่ไม่ดีกว่าเรา คนที่เขาไม่ได้มีการศึกษาส่วนมาก เขาก็ดิ้นรนไปทำมาหากินที่ประเทศไทย แล้วส่งเงินส่งคำมาให้พ่อให้แม่ พ่อแม่ใช้จ่าย ซื้อของที่คนลาวรวยๆอ่ะ เปิดร้านขายอ่ะ ลาวลูกชอดจีนเวียดนามอ่ะ ขายก็มีแต่คนลาวจนๆลาวแท้ๆนี่แหละไปซื้อของด้วย ทำไมไม่คิด ทำไมต้องเอามาด่า ทำไมต้องเอามาบูลลี่ งึดแห้งนะคะพี่น้องคะ และก็มีกระแสดราม่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือนางงามลาวดันไปพูดไทยซะงั้นนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวไปฟังนำกันนะคะ ว่าจะเป็นแนวใดนะคะ
มาเล่าประสบการณ์ถูกบูลลี่จากคนไทย นี่ no drama เด้อ มันตลก แล้วมันก็บ่ได้ถูกบูลลี่แบบรุนแรงอีหยังดอก แต่ว่ามันก็เป็นการแบบว่าบูลลี่สำเนียงอะนะเออ <laughs> พอตอนนั้นไปซื้อเอ่อสมัยที่มันมีอันนั้นพู้นแหละ Big Apple Pencil ใหม่ๆ ออกใหม่หั้นนะ มาพร้อมกับ iPad แล้วไปซื้ออยู่อุดร แล้วกูก็เฮียนนานาซาดมาตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่เนาะเฮียนนานาซาดมาตั้งแต่อนุบาล เออ สอภาษาอังกฤษกูก็สิว่าก็บ่ได้เล่นสำเนียงอีหยังดอกก็แบบ pencil เองสิหั้นนะ บอกก็แบบ pencil อหย่างสิแบบเออเว้าแบบภาษาสำเนียงบ้านเฮาแอปเปิลกับแบบ apple อหย่างกับแบบ apple อหย่างกับบ่ขนาดนั้นอหย่างบ่ได้ pencil อหย่างขนาดนั้นนะแบบ table กับแบบโต๊ะกับแบบ table อหย่างซี่แบบบ่แม่น table อหย่างซี่แต่ว่าอ่าไอ้ไทยเพิ่นกับแบบว่าโต๊ะนี่เพิ่นสิว่า table ก็ไปซื้อกับบ่ด้วยความบ่ฮู้อีหลี ด้วยความที่สอก็เอิ้นอ่า pencil มาแต่น้อยฮอดใหญ่ ก็เลยไปซื้อบอกว่า อ่า อยากได้ Apple Pencil ค่ะอยากได้ Pencil Apple Pencil แบบใช้กับ iPad อะไรนะครับ ว่าอ่ะ Apple Pencil ก็ว่า Pencil เอ้า กูคือในใจบ่ฮู้ได้จังไหนว่ามึงขายเครื่อง iPhone iPad มึงบ่ฮู้ Apple Pencil ได้จังไหนใช่ปะอ่ะฮะ อะไรนะครับ อะไรนะ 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 อยู่หั่นแหละ กูก็เลยว่า อันบิ๊กปากกาอย่างซี่นะ แบบว่าเอาแบบเออเอามึงบ่เข้าใจได้จังไหนคือในใจ มาเล่าประสบการณ์
แต่ว่าจะต้องมีมาต่อจากคลิปที่ว่าเว้าเรื่องบูลลี่เหตุการณ์บูลลี่เอ่อ Apple Pencil Pencil อหย่างก็ตามแต่อ่าก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องมีทัวร์ลงจะต้องมีคนคิดว่า ไม่ มันไม่ใช่บูลลี่เขาไม่เข้าใจจริงๆนู่นนี่นั่น มึง มึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับกู มึงจะรู้ได้ยังไง เข้าใจบออันนี้ขอเว้าไทยป่นลาวเลยเด้อยันบ่เข้าใจทั้งหมดเนาะ คนเฮาน่ะเวลาใหญ่มานี่นะไผเว้าขี้โม้เฮาจะฮู้ไผเว้าอวดเว้าบลัฟเฮาจะฮู้ไผบูลลี่ เว้าใส่เสียดสีเฮาจะฮู้ มันบ่แม่นว่าอยู่ดีๆเฮาจะคิดไปเองเข้าใจบ่แล้วตอนแรกนะไปซื้อ Apple Pencil เนาะกะตอนมันออกใหม่ๆก็แบบว่าเอออยากได้ Apple Pencil อยากซื้อ Apple Pencil แล้วตอนแรกน่ะ ยอมรับเลยว่าคนขายนะบ่เข้าใจแท้ๆแต่ว่าหลังจากที่เขาได้อธิบายอธิบายไปแล้วหั้นนะคนขายเริ่มเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วแต่ยังแกล้งบ่เข้าใจอยู่ เพราะว่าอยากบูลลี่ อยากบูลลี่ว่า มึงพูดผิดกูพูดถูก เออ ประมาณนั้นก็เลยแบบว่า ตอนที่จังหวะที่สีหน้าเปลี่ยน คนเฮานะมันมันเบิ่งกันออก มันใหญ่แล้วเบิ่งกันออก สีตอนแรกบ่ฮู้แต่ว่าหลังจากฮู้แล้วสีหน้าเปลี่ยน น้ำเสียงเปลี่ยนอ๋อไออ๋อเนี่ย อืมตัวดี อ๋อ แบบ อ๋อ อืมอ๋อแบบนี้เลย อ๋อแบบนี้เลยมึง อ๋อ Apple Pencil แบบพูดเน้นมากๆ เน้นแบบ อ๋อ อืม อ๋อแบบนี้เลย อ๋อแบบนี้เลยมึง อ๋อ Apple Pencil แบบเน้นแบบพูดเน้นมากๆ เน้นแบบ Apple
ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ อุ้ยน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่สุขสวรรค์วงชมพูนะคะ มิสแกรนด์ลาวปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ปีใหม่อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์แล้วก็เป็นครูสอนโยคะค่ะ
Okay, she's uh, her name is Pi Mai. She's twenty-eight years old. Now she's a fitness trainer. Everybody.
And and yoga also.
And yoga also? Okay.
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ค่ะแค่นี้เหรอ
แล้วก็ไม่ค่ะยังมีอีกอยู่ ก็คือหนูเองนะคะ เริ่มมาจากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นค่ะ ก็เลยเลือกสายเรียนเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์แล้วก็เป็นครูสอนโยคะค่ะ หนูเชื่อว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นเราสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ หนูเรียนจบแค่ชั้นม หก ค่ะ ซึ่ง เหมือนการมาประกวดครั้งนี้ หนูมองว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝัน เรามีความเชื่อ เราสามารถเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ แล้วส่วนเราจะเป็นได้หรือไม่ได้ อันนั้นขึ้นอยู่กับผลงานที่เราทำค่ะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ปินลาวใช่ไหมคะ
Most ใช่
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
เขา most famous now โอเค รู้จักเขาอยู่เคยเจอตัวจริงเขาไหม
ตัวจริงยังไม่เคยเจอแต่ติดตามพี่เขาตลอดค่ะ
อ๋อ ที่ประเทศลาวเป็นไงมั่งเขากับวินวิลเลียม
โอ้โห the best มาก คือเขาเป็นพ่อค้าออนไลน์ที่แบบทำเขาเรียกยังไงอะขายได้ยอดแบบยอดแตกเยอะมากที่ลาว แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่ต่างประเทศเยอะด้วย แล้วเขาก็ชอบช่วยช่วยเหลือสังคมค่ะ
ลาว ถ้าหนูเลือกเพื่อนได้คนหนึ่งให้เป็นแคมผู้ชนะ ไม่ใช่หนูไม่ใช่เพื่อนในไม่ไม่ไม่ roommate
อ๋อ <laughs> ได้เลยค่ะ คือเอาจริงๆอ่ะทุกคนน่ารักมากเลยสำหรับหนูนะ คือทุกคนแบบ friendly ดูแลแบบกันดีมากเลยถ้าแต่ถ้าจะให้เลือกก็คือ หนูขอเลือกเป็นเอ่อนิวซีแลนด์ค่ะ
ทำไมคะ
นิวซีแลนด์เพราะว่าน้องเขาแบบมาวันแรกเลยก็คือแบบเข้ามาหาเราเลย แล้วก็มีการคุยกันสนิทกันค่ะใช่
อ๋อเขาพูดภาษาไทยกับหนู โอ้ใช่จริงด้วย
คือน้องน่ารักค่ะ ช่วยเหลือทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าเออเขาเรียกไงล่ามแปลเนาะเออในการที่แบบเราสื่อสารแล้วก็ช่วยเหลือกันค่ะ อย่างน้องขาดเหลืออะไร น้องขาดเหลืออะไรแล้ว
I know she's English.
น้องเขาก็สวยด้วยแบบเป็น beauty queen ค่ะ
ได้ค่ะ โอเค thank you so much everybody.
ขอบคุณค่ะ
จังใดนะคะก็ได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่น้องปีใหม่เนาะจะให้สัมภาษณ์นะคะ พี่น้องเพิ่นก็ขออนุญาตแล้วว่าขออนุญาตพูดไทยได้ไหมคะนะคะ พี่น้องเพิ่นก็ขออนุญาตแล้วนะคะกะคนลาวแท้ๆก็ยังไปคอมเมนต์นะคะ หวังว่าคนลาวจะไม่ดราม่าแต่สุดท้ายก็ยังหนีบ่พ้นของการดราม่าพี่น้องคะจากสาวลาวคนหนึ่งนะคะ ที่ออกมาเว้านะคะว่าอ่ะมาซื้ออ่ะอุปกรณ์นะคะ พี่น้องอยู่ในอุดรนะคะ ทางฝั่งไทยก็ดันไปเว้าภาษาอังกฤษใส่เขานะคะ พี่น้องเว้าก็เว้าสำเนียงที่มันบ่ชัดเจนนะคะ บอกว่าเรียนอินเตอร์โอ้ยอินเตอร์นะคะ แต่คำพูดคำจานี่เหยียดภาษาเพื่อนบ้านซะเหลือเกินนั่นคือภาษาไทยนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ตรงกันข้ามนะคะนางงามลาวกะกลับอ่ามาเว้าภาษาไทยนะคะ พี่น้องเป็นหยังคนลาวนี่ถึงได้มักดราม่ากับภาษาไทยกับคนไทยกระเดียกระดอหรือว่านักหนาสาหัสแท้นะคะ ทั้งที่คนลาวส่วนหลายนี่นะคะ เป็นคือเข้ามาอยู่ในประเทศไทย และหากินในประเทศไทยมากที่สุดบ่ว่าจะเป็นดารานักร้องศิลปินหรือว่าอ่าพ่อค้าแม่ค้านะทุกคนหรือว่าแรงงานชั้นกลางชั้นต่ำหรือว่าบุคคลที่ชั้นสูงที่อ่ามาเรียนในภาษาอ่ามาเรียนในไทยกะแม่นนะคะ พี่น้องค่ะโอ้ย แพรวาละงงนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง คือ โอ๊ยตก <laughs> เอาจริงๆนะทุกคนอะไรนักหนานะ เนี่ยทั้งที่เข้าของเครื่องใช้นะทุกคน เนี่ยเอาจริงๆเลย ก็ต้องซื้อจากฝั่งไทยไปให้ที่ลาวบางคนเนาะ ข้าวของเครื่องใช้ก็ฝากไปจากที่ไทยอ่ะไปลาว แต่เป็นหยัง คนลาวบางกลุ่มถึงมักดูถูกบางคนบอกว่าเออ มันเรื่องของเธอที่เธอจะชอบซื้อของจากไทย แต่ฉันไม่ซื้อ เออ เรื่องของมึงนะโอ๊ย <laughs> เรื่องของเธอนะคะ พี่น้องคะที่เธอจะซื้อของไปจากไทยไปลาวแต่เขาบ่ได้ซื้อนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนนะคะ ที่บ่มักเอาจริงๆพี่น้องค่ะ แต่ว่าขนาดเป็นถึงนางงามก็ยังเคารพเนาะก็ยังอ่าเว้าไทย ซึ่งมันก็บ่ได้เป็นผลหยังที่เสียหายพี่น้องอาจจะเป็นเพราะว่าอ่าบ่ถนัดเรื่องภาษาอังกฤษหรือบ่หรือว่าอาจจะสนิทสนมที่จะเว้าไทย เพราะว่าส่วนหลายก็เพิ่นก็สนิทนะคะ เป็นแนวนั้นเนาะแต่ว่าอันนี้คือมาเจอคนลาวนะคะ ที่คอมเมนต์อย่างแรงเลยนะคะ พี่น้องคะด่าอ่าเว้าง่ายๆก็คือแบบเว้าถึงบุคคลสำคัญของเพิ่นนะคะ พี่น้องเนาะว่าเออการบูลลี่โน่นนี่นั่นนะคะ เป็นเหตุที่แบบว่าเฮ้ยเฮาฟังแล้วก็สะเทือนใจว่า เป็นหยังคือต้องเว้าถึงขนาดนี้นะคะ เนาะโอ้หนักหน่วงอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะเพิ่นบอกว่านะคะ คือนางงามยุคสิบเก้าปีหลัง อ่ามันยังบ่เสียดายที่เกิดเป็นคนลาวและพอขึ้นมาอ่าตกหนาแม่นหนาเวทีอ่าทันใดนะคะ พี่น้องค่ะ เกิดศาสตร์บ่สมความที่เป็นนางงามนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เลยบอกว่าเนี่ย คือเขาก็ได้ออกมาพูดเนาะเนี่ยนะคะ คอยได้ติดตามนะคะ อ่านางงามลาวทุกเวทีพอสมควรอยากขอถามท่านผู้ฮู้ทั้งหลายเด้เป็นหยังนางงามลาวทุกเวทีเวลาไปประกวดอยู่ต่างอยู่ประเทศใดเวทีใดก็ตามนะคะ เพิ่นอ่าไลฟ์สดทั้งนางงามทั้งทีมงานพากันเว้าอ่าไทยสอดสอดสอดนะคะ ทั้งที่อ่าอ่าทั้งอ่าสะอิกสะอ่อยนะคะ พี่น้องภาคภูมิใจคือกับเป็นภาษาบ้านแม่ตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือแรงอยู่เนาะบ้านแม่ตัวเองอ่าพบคนไทยเล็งไปหาทันทีนะทุกคนก็คือพบเจอคนไทยนี่รีบไปหาทันทีอะไรประมาณนี้นะคะ พี่น้องค่ะ เว้าภาษาไทยใส่นะทั้งอ่าอ่าเว้าภาษาไทยใส่โลดทั้งทั้งที่ไทยอยากเว้าภาษาลาวนำก็บ่ได้เว้าบาดภาษาสากลคือภาษาอังกฤษคือมาปึกแท้นะคะพี่น้อง มิสแกรนด์ปีนี้ไปจัดอยู่กัมพูเจียไทยติว่าบ่คักย้ายมาประกวดที่ไทยนะคะทุกคนไทยว่าบ่คักก็คือมิสแกรนด์อะย้ายไปจัดที่กัมพูอ่ากัมพูชาแล้วทีนี้ก็หาว่าคนไทยเนี่ยจัดไม่อ่ะคนไทยเนี่ยก็ว่ากัมพูชาจัดไม่สมบูรณ์แบบอ่ะจัดไม่ดีก็เลยย้ายมาอยู่ที่ไทยแต่หากรู้หรือไม่ทุกคนการที่มิสแกรนด์เขาย้ายมาอยู่ที่ไทยอ่ะเพราะว่ากัมพูชาไม่มีความพร้อมอะไรเลยโอ้ยคนลาวคนนี้นะคะทุกคนทำไมถึงชอบเหยียดคำพูดให้กับคนไทยนักหนาเนาะอืมเนี่ยนะคะก็ย้ายมาประกวดนางงามอยู่ที่ไทยนางงามลาวชื่นชมออกหน้าออกตาสะอิกสะอ้อยนะคะสลิกสลีโอ้โหกระดิกระดาโอ้โหดีใจ <laughs> จะได้เว้าไทยเบิ่งเพิ่นสักอาซัดภาษาไทยป่านน้ำไหลไฟไหม้เบิ่งคือโซ่ให้เพื่อนนางงามและคนไทยย่องย่อว่าสาวลาวเก่งเว้าภาษาไทยปานภาษาแม่เวลาสัมภาษณ์เขาก็มีพูดแปลให้แต่เพื่อนขออนุญาตเว้าไทยดีกว่าว่าซั่นโอ้ยนะคะพี่น้องค่ะเนาะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นเนี่ยก็เพื่อนก็ให้นะคะเป็นลูกซอดไทยแท้ๆอันนี้คือประเทศหนึ่งคือแมนสวีเดนนะคะพี่น้องและเป็นลูกซอดไทยแท้ๆนางยังเว้าและให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษอ้าวโอ้ยนี่นะคะบูลลี่กันไปเรื่องภาษาเนี่ยได้ทำไมงงมากๆนะทุกคนนะคะก็บอกนางงามปีใดเป็นแนวนี้นะคะทุกคนบ่ได้ภาษาอังกฤษเว้าภาษาลาวตี้มันเป็นภาษาประเทศตัวเองนะคะก็ยกย่องเฮ็ดเจ้าของละว่าอันนี้ก็คือเป็นการบูลลี่นะคะพี่น้องค่ะก็คือบ่พอใจและอีกคนนึงก็ดันไปเว้าภาษาอังกฤษใส่เขานะทุกคนค่ะโอ้ยนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะรับชมรับฟังแล้วเป็นแนวใดสำหรับแพรวาคิดว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มันสื่อสารและสะดวกสบายนะทุกคนก็จริงอยู่ว่าอาจจะอ่าบ่ได้เว้าภาษาลาวนะทุกคนก็เฮ็ดให้คนลาวบางคนบางท่านนี่อ่าเหลืออกเหลือใจนะคะเพราะว่าเนาะแต่ก็อย่าลืมนะว่าก่อนที่เพิ่นจะเว้าเพิ่นก็ขออนุญาตไปแล้วนะคะพี่น้องเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ทั้งเด้อจากรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทั้งพี่พี่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศค่ะสวัสดีสบายดี